ครับก็สวัสดีพี่ๆ member กันด้วยนะครับ วันนี้ 25 กันยายน 2566 นะครับ เราก็อยู่กันในส่วนของ Trading Guide นะ ก็ มาอัปเดตกันสักหน่อยนึง หลังจากที่ต้องบอก 15 มีแรงเหวี่ยง มีแรงเหวี่ยง มีแรงกระตุ้นเข้ามาบ้างนะครับ แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะไป follow นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมนะ ก็สำหรับพี่ๆที่รับชมกันอยู่ช่องทางอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับ หากสนใจรับชมภาพเสียงต้นฉบับนะครับ คลิปจากในกลุ่มนะครับ ก็สามารถ ติดต่อ LINE แอดเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ท่านเห็นบนหน้าจอกันอยู่ตอนนี้กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ในการเข้ากลุ่ม member ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายรายเดือนใดๆนะครับนะ อ่ะมา ก็ ผมขอ shortcut ทั้งหมดเลยนะครับ1ภาพ day ภาพ week ภาพเดือน เดี๋ยวพี่ๆดูจากวิเคราะห์หลักนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผมอาจจะต้องลงไปถึง 15 นาทีด้วยนะครับ มันมีแรงเหวี่ยงเข้ามาแต่ว่า อย่างที่บอกครับ มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสิ่งที่เรากำลังรอกันอยู่นะครับ key สำคัญตอนนี้คือตัวเนี่ยครับ ตัวของ 4 ชั่วโมง ที่กำลังหาอยู่ว่าไอ้ตรงเนี้ย คือจุดสุดท้ายหรือยังคือ 1,910 เนี่ยสุดท้ายหรือยัง ถ้าสุดท้ายแล้วนะครับ ราคาจะต้องภาพเล็กเนี่ยก็คือ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องวิ่งทะลุ 1,930 ขึ้นมา เดี๋ยวพาไปดูภาพเล็กอีกทีหนึ่งแต่บอกไว้ก่อน คือถ้าเกิดบอกว่านี่คือจุดสุดท้าย นะครับ คือสวิงของ 4 ชั่วโมงขาเนี้ยจบจริง จะต้องทะลุ 1,930 ขึ้น ถ้ายังไม่ทะลุขึ้น ผมยังมองว่ามันยังมีโอกาสแทงขาได้อีก อาจจะยังไม่จบ อันนี้ต้องระวัง นะครับ แต่คีย์สำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ 4 ชั่วโมงมันคือทรงนี้ไง ถูกไหม4 ชั่วโมงมันคือทรงนี้ แต่กำลังหาว่าฐานนี้หรือจะมาตรงนี้ จบตรงนี้ได้นะครับ ผมยังรอภาพการเบรกขึ้นแล้ว follow ไปเอาเป้าบน 1,950 อยู่ หรือถ้าเกิดให้ดีเลยสัปดาห์นี้ลุ้นปิดกันไปเลย 1,960 เพื่ออะไร เพื่อให้ day เปลี่ยนเทรนด์ด้วยนะครับ แบบนี้ขา buy จะเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าทำได้นะ แต่ถ้าทำไม่ได้อย่างที่บอกครับว่า ตอนนี้ในภาพของ 4 ชั่วโมงเองเนี่ยอาจจะต้องเจอการผันผวนแกว่งในกรอบซะหน่อยนึงกรอบของ 4 ชั่วโมงก็ค่อนข้างกว้างที่ 1,950 ถึง 1,910 ตอนนี้ยังค่อนข้างแกว่งไปแกว่งมาอยู่แถวนี้อาจจะต้องมีการ cut loss กันบ่อยๆสำหรับสาย follow trend นะครับ ก็อาจจะต้องระวังหน่อย แต่เอาเป็นว่ายังไงให้มันยกกลับขึ้นมา ถ้าทะลุ 1,930 ขึ้นมาได้ ผมยังมอง เป้าหมายบริเวณ 1,950 อยู่ จริงๆเราได้วาง pending วางออเดอร์กันไว้แล้วถูกไหมครับสำหรับในกลุ่มนะก็ลองเอาไปพิจารณากันดูยังไงก็ตามเชื่อไม่เชื่อใช้วิจารณญาณนะครับก็อย่างที่บอกเสมอว่าผมเองก็ร่วมชะตากรรมเดียวกันกับพี่ๆเลยใช่ไหม <laughs> มันอาจจะถูกก็ได้ผิดก็ได้พลาดก็ได้เกิดขึ้นได้ครับเนาะแต่ว่าผมก็พยายามอยู่บนความน่าจะเป็นที่เข้าไปแล้วเรามีโอกาสชนะที่มากกว่านั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราคาอาจจะมีความผันผวนไซด์เวย์แกว่งกันอยู่บ้าง ทีนี้ตอนนี้ทำไมถึงเข้ามาทำคลิปให้นะครับอย่างที่บอกมันเห็นแรงเหวี่ยงของ15นาทีเข้ามานะครับแต่ว่า ยังไม่ได้กลับขึ้นนะใจเย็นๆนะครับเห็นแรงเหวี่ยงเห็นจุดที่ต้องบอกว่ามันน่าสนใจก็จะต้องติดตามละถือว่าอาจจะมี การกลับขึ้นไปได้เร็วๆนี้หรือไม่ยังไม่รู้นะยังไม่รู้เพราะว่า ต้องมองแบบนี้ครับต้องมองชั่วโมงกันสักนิดนึงว่าชั่วโมงเนี่ยมันเป็นภาพของการลง นะชั่วโมงเนี่ยมันเป็นภาพของการลงทำไมถึงรอ 1,930 ให้มันหลุดให้มันเบรกขึ้นมาก่อนล่ะ ก็นี่ไงครับ ถ้ามันเบรกมันหลุดขึ้นมาได้ทางโล่งเลยทางสะดวกเลยเห็นไหม ไปลุ้นกัน 1,950 ก็อีกประมาณสัก 20 เหรียญด้านบนนะครับซึ่งได้วางอะไรไว้ให้หมดแล้วนะก็ลองพิจารณากันดูแต่ถามว่าถ้ายังไม่กลับขึ้นมา อย่างที่บอก1ชั่วโมงมันเป็นภาพของการลงอยู่เพราะฉะนั้นราคาอาจจะแทงลงไปเอา test low อีกครั้งแล้วค่อยขึ้นได้ไหม ก็ได้ ถูกไหมคืออย่างที่ผมบอกว่า ชุดนี้เนี่ย มันคือสวิงของ4ชั่วโมงซึ่งยังไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนจะจบตรงนี้หรือจะลงมาแบบ สลับ หลอกลงมาต่อแล้วก็ค่อยฟอร์มตัวขึ้นหรือไม่อันนี้ยังไม่รู้ไง แต่ในมุมของ4ชั่วโมงที่เนื่องจาก4ชั่วโมงยังเป็นภาพของการขึ้นเนี่ยแม้จะไม่ได้ขึ้นแข็งแรงนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมมองภาพคือ4ชั่วโมงเนี่ยมันเป็น sideway up นะครับที่ผมมองนะ sideway up เพราะฉะนั้นการที่ราคาจะลงมาล้วงลึกไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับแล้วก็กรอบเนี่ยจะกรอบค่อนข้างที่จะแบบกว้างๆหน่อยนะครับกรอบกว้างๆหน่อยในลักษณะนี้ อะไรประมาณนี้ที่คิดเอาไว้นะที่คิดเอาไว้เพราะฉะนั้นราคาอาจจะแทง หลอกลงมาอีกสักขาหนึ่งก็ยังทำได้นะครับเพราะตรงนี้ยังไม่จบนะแต่ว่าอย่างที่บอก15นาทีเริ่มเห็นการเหวี่ยงเกิดขึ้นเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาอยู่บ้างมันก็ต้องมีอะไรบ้างแหละสำหรับแถวนี้ นะครับเพราะนั้นเลยให้ติดตาม สักหน่อยหนึ่งสำหรับใครที่เล่นสั้นนะครับ จริงๆออเดอร์ก็ได้ pending ไว้ให้แล้วแหละนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าจังหวะของผมเองเนี่ยมันเป็นจังหวะของ1ชั่วโมงซึ่งสั้นมากๆสำหรับผมแล้ว นะครับส่วนใครที่เล่นสั้นลงไปกว่านั้นอ่ะพิจารณา15 นาทีเริ่มมีต้องบอกว่ามีแรงเหวี่ยงเกิดขึ้นนะครับมีแรงเหวี่ยงเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าแถวนี้รับอยู่ฟื้นตัวได้อาจจะหาจังหวะเข้าอะไรที่มันเล็กกว่านี้นะครับอาจจะไปมอง5 นาทีหรือใครแบบโอ้ยเล่นสั้นกว่านั้นไปเล่น1 นาทีก็แล้วแต่รอดูว่าถ้ามันกลับตัวได้ทะลุขึ้นไปได้แบบนี้ก็จะเป็นการ confirm ว่า15เริ่มกลับมาขึ้นอีกครั้งแต่ถามว่าขึ้นไกลไหมล่ะก็อย่างที่บอกต้าน 1,930 นี่คือต้านของ1ชั่วโมงซึ่งในขณะที่1ชั่วโมงยังเป็นลงอันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังสูงสักนิดนึงนะครับถ้ามันกลับตัวขึ้นมาได้ถ้ายังไม่ผ่านก็อาจจะเจอทรงนี้ก็ได้ครับ sideway เหมือนที่มันทำลงมาก็อาจจะยกกลับนะก็เห็น15มาแบบนี้ก็เลยมาตามดูให้แต่สำคัญคือลุ้นยกขึ้นมาแล้วลุ้นให้ทะลุ ลุ้นให้ทะลุขึ้นมาได้ผมว่า มันจะเป็น1ชั่วโมงกลับมาขึ้นในขณะที่4ชั่วโมงยังเป็นภาพของการขึ้นอยู่ แม้จะเป็นขึ้นลักษณะ sideway down ก็ตามแต่กรอบด้านบนนะมันน่าสนใจก็คือ 1,950 1,960 สำหรับกรอบด้านบนของ sideway down ชุดนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าปรับขึ้นมาได้ยังมองเป้าบนอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกก็ main หลักผมด้วยการที่ main หลักผมเป็นภาพใหญ่เป็นภาพ day นะครับ ไออะไรเล็กๆแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้จับแต่อาจจะ ใช้จังหวะบางจังหวะเป็นการป้องกันความเสี่ยงซะมากกว่านะครับไม่ได้มองว่าเป็นการเทรดเพื่อแบบโอ้ยตะบี้ตะบันจะเอากำไรให้ได้นะครับก็ใช้วิธีการค่อยๆมองตลาดไปเรื่อยๆดีกว่านะครับแล้วก็หาจังหวะน่าจะเป็นอะไรที่มันได้เปรียบกว่าดีกว่านะก็มาอัปเดตให้สำหรับแผนการเทรด คลิปนี้แล้วกันนะครับยังไม่รับปากว่าจะมีอีกหรือไม่ ไม่รับปากว่าจะมีอีกหรือไม่ถ้าเกิดจังหวะมันเปลี่ยนมันอะไรที่มันดูไม่ดีแล้วอาจจะต้องมาก็เดี๋ยวจะมาให้สำหรับ Trading Guide ในคลิปหน้านะครับก็หวังว่าเอาง่ายๆก็มาตามนี้แล้วกันนะครับเอาง่ายๆอย่าไปให้คิดอะไรเยอะแล้วกันเนาะนะครับอ่ะก็สำหรับพี่ๆที่รับชมกันอยู่ช่องทางอื่นรับฟังกันอยู่ช่องทางอื่นนะครับหากสนใจรับชมภาพเสียงต้นฉบับยังไงก็สามารถ add ไลน์แอดที่ท่านเห็นบนหน้าจอกันเข้ามาได้เลยนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ในการเข้ากลุ่ม member ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับแผนการเทรดหรือ Trading Guide คลิปนี้ก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ